เอามาทำตัวรูปเลยนะครับ
มุอมุ นูน
อะมุนูนนะครับ
นู
อะทุงศัพท์เดิมเป็นอะมุบวก สี่ ทำไงเอ่ย
ของคุณไป
เป็นสี เฮ้ยไม่ใช่
แปลงทั้งตัวเป็น
อาทุ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่หลัง หนาว
อามูนิศัพท์เดิมเป็นอา มุบวก
โย
ทีฆะอุเป็น
อู
อู แปลงโยเป็น นิ
นิ
อะมู นิ
นิ
โย
อันนี้อาทุงเหมือนกันครับ ศัพท์เดิมเป็นอามุบวก
อา
อัง ทำไงครับ
อังเป็นอา
แปลงทั้งตัว เป็นอา
ถู
ทุง่ายง่าย เนี่ย
ตัว
อันนี้ศัพท์เดิมเป็นอามุบวก
โย
โย ทำไงต่อครับ
ทีฆาอู
ทีฆะอูเป็น อูเป็นอา
นิ
เอาโยเป็น นิ ก็เป็นอามูนิ อามุนาศัพท์เดิมเป็นอามุ บวกนา
คงนาไว้
คงนาเอา ไว้นะครับ ไม่ต้องไปแปลงอะไรมา แค่นี้จบ ง่ายๆ ส่วนอามุหิศัพท์เดิมเป็นอามุบวก
อี
ใช่ไหมครับ ทำไมต่อครับ
ที
ทีฆะอูเป็น
โอ
เป็นอา แล้วก็
ลงหีของหีไว้
เอา ไว้ สรุปเป็นอา
หี
ทีนี้อามุสาทำไงครับ อามุสาศัพท์เดิมเป็นอามุใช่ไหม แล้วก็ลอง
สะ
สะ
เป็น
แปลงสะเป็น
สะ
สะสะ เป็นอามุ
สะ
สะไป อามูสาอามูสานังศัพท์เดิมเป็นอา
มุ
มุลองอะไรครับ
นัง
ลองนาง
จตุถี
จตุถีวิพัฒน์พหุวจนะ
ทีฆะ
ทีฆะอุเป็น
โอ
เป็นอา
มู
แล้วก็เอานางเป็น
สัง
สังแล้วก็สา
นัง
นางเป็นอามูสังอามูสา นางไป
ตัวนี้ อันนี้ค่ะ
โน
จาก
มุสะมุโน
อ๋อเนี่ย
อ๋อ
อมุโน เป็นสะเป็นโน
อนุโลมสะ
ลากนิดนึง
สะโน
โทษทีครับขอโทษที อะมุสมาสับเดิมเป็น
มันมัน มันมันก็
อะมุบวก
อามุ
กระดาษใหม่
สมา
สมาวิพัฒน์ทำไมต่อทีนี้
คงสมา
สมาไว้
คงสมาเอาไว้นะครับไม่ต้องไปแปลงอะไรมัน
อนุสมา
อมุสมา
ส่วนอามุหาก็เอาอะไรครับ
ลงสมา
สมา
แปลงสมาเป็นมา
เป็น
สมา
เอาสมามาแปลงมะ หาก็เป็นอะ
มุ
สมา
มุหาไปนะครับ
หา
อนุ
อะมุหีสับเดิมเป็นอะ
มุหิ มุ
มุบวก
หิ ทีฆะ
ทีฆะอุเป็น
อูเป็นโอ
อูคองหีเอา
ไว้
ไว้ไม่ต้องไปแปลงมันนะครับไม่ต้องไปแปลง ต่อมา
อามุ
อะมุ
มุสะ
สะ
ลองสะใช่ไหมครับทำไงต่อ
ลงลัง
ลง
แปลงสะเป็น
ลงน้ำ
สาสะคงอะมุเอาไว้แต่รูปเป็น มุสะ ส่วนอะมุโน ตัวเดิมเป็นอะมุ
ลงน้ำลงน้ำ
บวก สะลองสะ สติวิภัตเอกวจนะแล้วก็แปลงสะเป็น
โน
โนแล้วก็เดินอามุมาเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันเป็นอามุโนนะครับ อามุสังอามุสานังทำไมครับ สับเดิมเป็นอามุบวก นาง ตีฆาอุเป็น
อู
อูเป็นอามูแล้วก็เป็น
นางสา
นางเป็นสังแล้วก็สา
สา
นางเป็นอามูสังอามูสา นาง ส่วนมุสมาสับเดิมเป็นอามุ
มุสมา
ลองสมิงวิภัต
มุสมา
ก็
สุ
รวมมาเลยก็เป็นอามุ
สมุ
อามุสมิงนะครับ
มุ
ส่วนอามุมีทำไมครับแต่เดิมเป็นอามุลองสมิง
สมุ
วิภัตเอกวัจนะ
มา
แปลงสมิงเป็นมะ อีแล้วก็คองอามุเอาไว้ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็กลายเป็นอามุ มี
มุ
ส่วนอามุสุสับเดิมเป็นอามุ
ลงสุ
ลองสุสัตมีวิภัตพหุวัจนะ
อุ
ทีฆาอุเป็น
อู
อูแล้วก็คองสุเอาไว้แล้วก็เป็น
อมุสุ
อามูสุ นะครับ คงรูปเอาไว้เลยนะครับอามูสุ
ขึ้นไป
อ้าวไม่เข้าใจตรงไหนบ้างเลย เพิ่มเติมตรงไหนไหม
ที่
ถือว่าจบ
จบแล้ว
ของสรรพนามวันนี้ครับ
นะ
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว จบของสรรพนามใช่ไหมแล้วก็เสาหน้าขึ้นของ อัพยยศัพท์ สามตัวก็คือมีอะไรมี
อุปสรรค
อุปสรรค
ภาษา
วิบากแล้วก็ปัจจัย
วิบาก ปัจจัย
อาธิบาย อามุอามุแปลงเป็นอาสู
อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ใคร เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าลบเลย ลบเลยครับ
นั่ง
ลบเลย
มีตรง
อ่าลบเลยครับ
ใจ
อ่า ในเมื่อว่ามีข้อสงสัยเราก็ต้องทำข้อสงสัยนั้นให้มันคลายลง ให้มันแก้
สิบนาที
ถ้ามันยังสงสัยแสดงว่ามันยังหนักอยู่ใช่ไหมครับเราทำมามันคลี่คลายลง อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับอาสุ เอาสีนี้ไปเลยนะ สีนี้ชอบสี สีมันเข้มดี สีมันเข้มสีมัน มันอย่างที่โยมว่าใช่ไหม มันมาจากอามุครับอามุ แต่ที่เป็นอาสุก็คือเอาแปลง อามุเป็น อาสุ อ่านี่ที่มาของมัน แปลงอามุเป็น อาสุ แล้วนี้ทำไงต่อครับ
ได้
พอเป็นอามุเป็นอาสุแล้ว ก็เติมกะสกัดเข้ามา พอเติมกะสกัดเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่แจกตามอามุแล้ว
แปลกแปลก
มันจะมีการแจกแบบตามแบบยักษ์
Yes sir.
ศัพท์
ยัสสะ
แจกตามยักษ์ศัพท์ครับ
อืม
ยัสสะง่าย
พอมันปีกกล้าขาแข็งแล้วก็คือไม่เอาพวกเดียวแล้วไปเอาพวกอื่น
ได้
อ่า
ร้อย
เพราะว่ายังไงครับเพราะว่ามันมีอยู่สองสิ่งใช่ไหมบุคคลจำ พูดได้ไหม พูดได้อยู่ไหม
ได้เจ้าค่ะ
เอ่อมันมีอยู่สองสิ่งบุคคลในโลก
อืม
ปัจจุบันนะ ก็คือถ้าไม่กตัญญูก็เนรคุณกันไปเลย มีอยู่สองจำพวกก็คือจำพวกหนึ่งกตัญญู
ค่ะ
จำพวกที่สองก็คือเนรคุณ สองจำพวกเลย อันนี้มันเนรคุณ
อืมหนีพวกไปเลย
มันมันไม่เข้าพวก
มี
อนุส
อ่า ที่จริงมันควรแจกตามแม่ของมันใช่ไหม
อืม
แต่นี่พอกะลงมา เปลี่ยนพวกเลยไปเป็นพวกยะสับ
อืม
เปลี่ยนไปเลยไปแจกตามยะสับเลยครับ มันน่ามันไส้ไหม
อื
Yes.
อ่า
ม
Yes.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เอาเป็นอาสุใช่ไหมครับไม่เป็นเป็นอาสุ แต่เอาเป็นอามุเหมือนเดิมก็ได้
อืม
แต่คุณก็ใส่กะเข้ามา
ก็เป็นอามุ
เป็นอามุกะ
อามุ
ก็ยังแจกตามแบบยะสับอยู่เหมือนเดิม
อืม
อยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เนรคุณเหมือนกัน
Yeah.
อันนี้มันสองตัวนี้เนรคุณมากเลย
อืม
แจกตามแบบยะสับทั้งสองตัว
อืม
ไม่เอาตามแบบแม่ของมัน อ่า ยะสับแจกยังไงมันก็แจกอย่างนั้น
อืม
โยเยยังเย เยนะเยหิยะสาเยสังเยเยเสสนังใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยะสาเยสังเยสนังยัตสมิงยามิเย สุอันนี้ก็แจกตามยะสับ อ่า
แล้วคำแปลนี่จะเหมือนกัน
คำแปลเหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะมัน
มาจากอามุ
มันเอามาจากอมุ
แต่ว่า
แต่พอเข้าพวกมันไม่เข้าพวกอมุ
No.
มันไปแจกตามแบบยะสับ
แปลตามยะศัพท์แต่ว่าแปลเหมือนอามุ
แปลตามอมุแต่แจกตามยะสับ มันเนรคุณพวกของมัน
อืม
แต่ว่านะครับ อามุเพียวๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีใช้สักเท่าไหร่นะ อามุตัวนี้นี่ที่แปลว่าโน้ตเนี่ยนะ ส่วนมากจะมีใช้พวก
อามุ
อสุกะแล้วก็อามุ กะแจกตามแบบยะ
สะ
สับนะครับจำไว้เลยถ้าเกิดว่าเป็นเป็นอาสุ แล้วก็ใส่กะหรือว่าอามุเดิมใส่กะแจกตามแบบยะสับทั้งสองตัวนะครับ
คือมาจากอามุ
มาจากอามุ
Asuka.
คือมันคลอดมาจากอามุ แต่พอแจกไม่แจกตามอามุ เขาเรียกว่าศัพท์เนรคุณ ศัพท์เนรคุณ ศัพท์เนรคุณครับ
แตกต่าง
แล้วแล้วจะถ้าจะลองแจงแจงแบบยัดสับแบบเป็นอามุโกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋ออามุโกใช่ไหมครับ
อามุโก
ยาก
เปิดระยะศัพท์ครับ โยมเปิดระยะศัพท์
ยะจักมาก
โออี
มัน มันเปิดเล่มเล็ก
เราเลยได้
เปิดเล่มเล็กเล่มนี้ไม่รู้ ถ้าเล่มเล็กหน้าเจ็ดสิบ สัก ห้าร้อยสี่
เออถือว่าอย่างนี้นี่เขียนเข้มดีเขียน
มานี้
ร้อยสี่
ลึกด้วย
สี่
แต่มันก็ไม่ค่อยชัดนะคะ
หนึ่งศูนย์สี่
สีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยากมาก
สีดำดีกว่า
ยากมากพิเศษ สัพพนาม
เป็น
มองเลยค่ะ
วิเศษสัพพนาม ต่อไปวิเศษ
มันต้องเข้มมากกว่าเดิมอะค่ะอาจารย์
อาจารย์ห้าที ห้านาทีสี่ครู
อาติอาติ ยากมาก ยากมาก สิบหก โย
อืม
โย
กิริยาสุภา
ยมสิโยสิโย
อาเต
โย เยโยเยสะ
โย
ยะสะ ยะ
อ่าครับจะมาในลักษณะแบบนี้ เราลองไปเทียบกับอะมุเดิมสิครับว่ามัน แจกตามแบบแจกเหมือนอะมุไหม
มะมู นา
อามุอามูอามูอามูอามุนาอามูอีใช่ไหมครับ เป็นอามุนาอามูอีแต่อันนี้พอแจกตามยาศัพท์ต่างจากพวกไปเลย มันเป็นศัพท์เนรคุณอ่า ศัพท์ในเนรคุณอามุอามุสะ อาสุกะอามุกะ ถ้าพูดถึงศัพท์เนรคุณโยมรู้รู้รู้เลยใช่ไหมว่า
หมายถึงใคร
หมายถึงอาสุกะอามุกะใช่ไหมอ่า
<laughs>
แล้วพอเราเอาคำแปลก็ยังเอาคำแปลของตัวแม่มาอีกนะ เอาคำแปลของตัวแม่มาแต่ว่าพอแจกเอาไม่แจกเหมือนแม่ เฮ้ย
ยะเหมือนกัน
มันแปลกแล้ว ใช่ไหม
ยะ
เป็นอาสุโกอาสุเกอาสุกังอาสุเกอาสุเกนะอาสุเกหิอาสุ อาสุกัสสะอาสุเกสาอาสุ เกสานังอาสุกัสมาอาสุอาสุกามหาอาสุเกหิอาสุกัสสะอาสุเกสังอาสุเกสานังอาสุกัสมิงอาสุกามิอาสุเก
อ่า สุ
นี่เราลองมาเก็บยะศัพท์เหมือนกันไหมโย เย ยังเยเยนะเยหิยะสาเยสังเยสนัง
ยะสะเยสังเยสังยะสมา
ยะสมา
ยะมหาเย
ยะมหาเยหิ
ยะสะ
ยะสาเยสังเยสนังยะสมิงยะมิเยสุเหมือนกันเลย เพื่อนคลอดมาแท้ๆกลับไปเอาตามแบบยะยะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยเออ ได้รับไปเต็มๆเข้าพวกมาเต็มๆ ถ้ากับว่าเป็นคนของยะเนี่ย มันคลอดมาจากอีกพวกหนึ่งแต่ว่ามาอยู่อีกพวกหนึ่ง
ไม่มีไม่มีอันนี้อันนี้โยกมาจาก
อ่า
โยกมาจาก
มันก็แจกตามยะศัพท์มันเป็นลิงอะไรก็แจก ปุงลีตีลิงและปุงสลิง
ขยาย
แจกเหมือนยะศัพท์หมดทุกอย่าง
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
เอานะครับ
ก็
ก็โยน
ก็จบลงด้วยดี
อาสุเก
เป๊ะเลยค่ะ
สำหรับวันนี้
สี
ก็ถือว่าจบของสรรพนาม เดี๋ยววันเสาร์หน้าก็จะได้ขึ้นของกติปิยศัพท์ปุรณศัพท์แล้วก็สังขยาจบ แล้วก็จะได้เริ่มของอาขยาต่อไปอ่าขอบคุณครับวันนี้
อ่ะ ได้
ให้การบ้านไว้นะ
การบ้าน
การ